ครับ สวัสดี FC อีกแล้วครับ วันนี้คลิปเรามีมากนะครับ มาพบ อีกหนึ่งรังแล้วนะครับ เราเดินนะ ป่ายางพารารกร้างเหมือนเดิมนะครับภาษากลางรกร้างรกร้างหมายถึงไม่ได้ตัดนะครับ มีพานพีเดสแล้วนะครับกำลังทำครอบตีพึ่ง พานเต้ย พานบอล เอฟนี่พรานหลักของเราก็คือพรานดำครับหลักมั่งไม่หลักมั่งครับบางทีหลักไม่ถูกทางก็มีครับวิ่งไปข้างเสีย
เฟซคนชื่ออะไรอะคน ฮะ
ฮะ
คนทำมาหากินเหรอ
ไอ้นั่น YouTube
ยูทูบนะ
YouTube แรด
อะไรนะ
นะ
อะไรหากินนะ
คนทำมาหากิน นะครับ คลิปเราเข้าไปชมได้นะครับช่อง YouTube คนทำมาหากินนะครับคลิปเราเป็นร้อยคลิปแล้วครับ สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ คลิปตีพึ่งก็มีครับ คลิปธงปลาลำดุกลำพันก็มีหรือว่าปลามัดนะครับมีหมดนะครับของเรา
ที่ประเด็น อันล่าสุดที่ลงนะ
นั่นนะครับพึ่งเราอยู่นั่นนะครับ
ที่ว่าคนยื่นกระถางให้ดำ ที่มันสูงมาก
นั่นนะครับรังพึ่งนะครับ
นั่งอยู่เว้ยนั่นเปิดก็ดูอ๋อมันดีนะมันเหนือ
นั่นนะครับ
ติดตามมันก็ตามไปยูทูบ
ตอนยางพารานะครับไม่มีใครตัดนะครับแลดีนะครับ
ไม่ได้กดติดตามกดดู ไม่เดี๋ยวให้พวกนี้สอนกดติดตามยังไงด้วยติดตามไม่มากเลยไม่เคยกดที่บุเดี๋ยวเราไปจิ้มจิ้มเนาะ
เห็นไหมครับ นะยางพาราคือถังสวนนี่แนวนี้คือจะรกหมดเลยครับ
กดกัน
เพิ่งเข้ามาทำในกิ่งนะครับ
เดี๋ยวสอนมั่ง อันไหนที่เอา
ฤดูกาลนี้จะเยอะแล้วครับบ้านเรา นั่นนะครับรังผึ้ง นะครับรอพลานเราก็นะครับ
ลงความมาเนี่ย
พลานดำแล้วครับทีมงานเรานะครับทีมงานเราก็คนเยอะ ปกตินะครับแต่คนเยอะไม่ใช่ว่าอะไรนะครับเราในการค้นหาเหมือนเดิมนะครับอธิบายอีกนึงนะครับ
เลยไปข้าวไป
เราค้นหาเราใช้คนมากเราจะเจอเร็วนะครับ พอป้าบ้านเราจะรกนะครับสูง รกแต่สูงนะครับ
ออกดูดไม่ยาเปิดข้ามไหม
นะครับยังทำไม่มากนะครับแต่ก็ต้องเอานะครับบอกคนหามากนะครับ คนจะหาเยอะบ้านเรา นะครับ
ความมั้งในความมาดิ
รอพลานเราละไอทำกระถางให้แห้งก่อนนะครับ พอเดี๋ยวเราล่างมานะครับเราต้องความสะอาดเป็นหลักนะครับ ต้องโต๊ะสุขอนามัยด้วยนะครับ <laughs> น้ำผึ้งเราแท้นะครับติดตามได้ที่พลานดำนะครับ ใครต้องการน้ำผึ้งแท้โทรหาพลานดำได้เลยนะครับ
เบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอนะว่ะ
ครับ
มันนั่นแหละมันโทรศัพท์นะ
ไม่มัน
มันก็
น้ำผึ้งแท้นาราธิวาสอยู่ที่พลานดำนะครับพลานดำโคกป่าคานะครับ
ดับ แค่เรา
แรกเสือล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับบ้านเรากำลังเตรียมตัวอยู่นะครับโอเคครับวันนี้พลานดำเรามาแล้วครับ
เดี๋ยว
เราติดตามพลานเดิมพลานเต้ยครับ เชือกเรายาวนะครับเราไม่มีเชือกสั้นนะครับ นั่นนะครับรังนี้นั่นนะครับคนจะเห็นนะครับนั่นครับ
เนี่ย3 วันแล้วมันย้อน
ครับแต่ว่าช่วงนี้พึ่งเราจะไม่ปล่อยให้เก้มากนะครับเพราะว่าคนหามากนะครับ แล้วเราก็ว่าเราตั้งไว้ก็เพิ่นมาเอาเยอะนะครับเราเอาตันทีเราเอาดีกว่านะครับ
นั่นรอยเก่ามันนั่นมาลง
มีรอยเก้าด้วยนะครับรอยปีแล้วเพิ่นจับด้วยนะครับ ปีแล้วไม่ใช่เราไม่ทันนะครับรังนี่มีคนมาจับแล้วครับมีคราบเก้าอยู่นะครับที่กิ้งเขาทาลางนะครับ จะเห็นยากละแหม่เคาะลงมานะคือจะมี ไอ้รังเก้าเขาเยอะนะครับนั่นนะจะ ถัดจากรังเขาลงมานะครับ
ลูกหน้าว่าดัดฟ้ามือ
เอา
ไปจักไปแตะเขาตอนนี้ถึงรังมันอยู่ ของพาร์เตอร์ขึ้นแค่ถึงรังแล้วนะครับ <laughs> นะครับแล้วพันดำ
บ้านเราไม่ติดใช่ไหม
ของพลาน ไม่ขอยีติดที่เลยนะครับฟันขึ้น ภาษาใต้ก็กลุ้นๆนะครับคือเรื่องฟันออกอีดๆนะครับ
ใบไม้อุดหมด
ไม่ไรครับ อย่าลืมนะครับ FC ที่เข้ามาแล้วคลิปเราก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ของคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับโอ้มีมดด้วยนะครับพรานดำ
ไม่
มดมีแคบไปแคบนะมีมดด้วยนะครับ
แข็งนะลูก
ขาหลังเนี่ยครับพันดำขาบนไม่ค่อยมีเลยครับ
ไม่ติดก็
นะครับพันนะครับไก่ทิ้งรังนะครับ
ตกนิดเดียวอยู่เดียว
ฮะ
ตกล้มหลวม
วันนี้ ถึงรังแล้วนะครับพันดำเราถึงรังแล้วครับแม่อ้องแล้วครับแม่อ้องแล้วครับ
ออกลูกแล้ว
นะครับพันดำเราแข่ถึงแล้วนะครับ นั่นนะครับ เห็นรังขาวๆเลยนะครับนะครับ
อ๋อใจโลกแล้ว
ใช้โลกแล้วนะครับมันพันดำแล้วครับ
โอ้น้ำหวานสวย
โอ้หัวเติบเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แบบนี้สิครับ เราต้องการแบบนี้แหละครับนั่นหัวน้ำหวานเห็นไหมครับ
ว้า โอ้
โอ้โหหัวน้ำหวานนะครับ
โอ้
ภาษาใต้ก็บลักคลัก
โอ้โห
โอ้โหผ่านเราดีใจเกลือกแล้วครับ
เลือกไม่ได้
<laughs> นั่นแหละครับผมซูมไปเลยนะครับ หัวน้ำหวานเลยแล้วครับ โลกกันใช้แล้วนะครับดีพันนี่เลยครับชอบ โอ้โหแล้วครับเลยน้ำหวานย่อยนะครับเห็นไหมครับผมซูมไปเลยน้ำหวานย่อยนั่นคือน้ำหวานแท้นะครับน้ำเป็นน้ำหวานแล้วก็น้ำผึ้งแท้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวลงมาต้องโต๊ะบับโอ้โหเดี๋ยวพลาดเหยานะครับรังนั้น โอ้โห เดี๋ยวก็พลาดอีกนึงครับ แล้ว โอ้โห นั่นนะครับ เห็นไหมครับหัวน้ำหวานปิดตาพอดีนะครับโอ้ผมว่าไม่ตั้งว่าเซ3เซโคตรได้นะครับ คะเนด้วยสายตานะครับ พรานเราจะบนนะครับเราจะล่างต่างกันจะประมาณเซเมตรเองนะครับความสูง
ควันก็ไม่ออกอีก
พัน โอ้โหพรานเราอยู่หลังนะครับ แล้วเราสูบเอ้ยนะเห็นพรานเราด้วยนะครับ นั่นแหละครับ หัวนี่แล้วย้ายขี่กันน้อยนะครับขี่ซ้อน โอ้โห พรานเราเยอะเนี่ยนะครับ
โอ้โห
พอได้แบบนี้ได้มังทัก10 รังนะครับดีใจยิ่งเกือกเลยครับ10 รังนะครับ เอามาเลยพันดำน้องอีกนึงครับ เลยต้องคว่ำลงไปควันมาออกดีแล้วครับ
โอ้โห
นั่นนะครับ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแหม่มาเกาะเต็มมาครับเทน้ำหวาน โอ้โหอะไรตา หัวน้ำหวานนั่นนะครับ แล้วนะครับหัวน้ำหวาน นี่แหละครับ นั่นฐานของแม่เขานะครับเป็นเต็มอยู่นะครับนั่นครับเห็นช่องว่างนะครับ นี่ก็โอ้ยหัวน้ำหวานวะ นี่แหละครับเรายักได้พันนี่แหละครับเราหัวน้ำหวาน นะครับปลาดำเราก็เอานะครับนี่น้ำหวานแท้นะครับจาก ตอนยางนะครับนี่คือการขึ้นเอาที่ตอนยางพารานะครับ
โอ้โห
นะครับพันดำยี่ย้อนแล้วนะครับ พันดำย้อนลงมาแล้วนะครับ พันดำย้อนลงมาแล้วครับ พันเตอร์หยิบขับไปยิบแล้วนะครับ โอ้โหพันเตอร์เอาแล้วนะครับไปเลยครับพันเตอร์ไปเลยครับ ไปเลยครับอะไรผมก็ตามพันเตอร์ไปติดๆแล้วนะครับ นะครับไม่ว่ารกรังขนาดไหนไม่มีใครตัดนะครับ นะครับ โอ้ยรกนะครับแล้วนะครับทางลง เดี๋ยวไม่ตายตอนทางตอน5ที่นะครับตอน5ที่เดี๋ยวนี้ เราแยกกันทุกซอยหมดครับซอยที่เขาตัดยางครับไม่ใช่ซอยหมู่บ้านนะครับ ซอยตัดยางนะครับ นะครับเขตทิ้งทางแล้วครับเขตทิ้งทางแล้ว หัวลำหวานโอ้โหในรกนะครับแล้วครับป้ารกๆเลยนะครับเราเข้ามาหา เดี๋ยวครับเอาไปชมหลังอีกทีนะครับขอไป แป๊บนึงแล้วกันนะครับแป๊บนึง
เชื่อเลย
โอ้โหนะครับแล้วกันครับ
พระนี่ไม่ค่อยเชื่อแล้ว
หัวน้ำหวาน นะจ๊ะ ผมว่าประมาณ4-5 โคตรได้นะครับ นี่ครับทีมงานเราครับ พันดำลงมาแล้วครับ
โอ้โห
นั่นโหลกสิพันผีเดชนะครับดอกอ้อนครับ
อ๋อนิ่มๆเลยนะอ๋อนิ่มๆเลยนะ
นี่ครับโอ้ดอกอ้อนสวยเลยนะครับ
ยางมาไหนแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับ
นี่ไปบนกี่